ณบริเวณศาลปู่เซียงโสมทุกท่านเลยนะครับ ซึ่งต่อไปนะครับโดยท่านประธานสภานะครับที่ถึงนี้ก่อนนะครับจากนั้นท่านนายก รูปแบบการรำค่อยจัดใหม่อีกครั้งหนึ่งตอนนี้ วันนี้นะครับถือว่าเป็น ในโอกาสนี้นะครับขอเรียนเชิญท่านนายกเทศมนตรีนี้นะครับขึ้นไปกราบจุดธูปเทียนกันก่อนท่านนายกเลยนะครับ ฐานแล้วก็วางปกตินะครับก็ต้องจุดธูปเทียนนะครับ ทำให้วันนี้อากาศเย็นสบายถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีถือเป็นสิริมงคลเลยวันนี้ จุดธูปเทียนนะครับ ครับขอที่จะอยู่โบนะครับคุณไม่ถูกบ้านนะครับ ก็จะพาได้ทราบครับส่วนกำหนดการยังไงวันไหนเปิด วันนี้เป็นงานที่ร่มเย็นจริงๆเป็นงาน ชิดกับหลวงปู่เลยนะครับ
นะคะมีเก้าอี้นะคะรองรับทุกๆท่านเลยนะคะ
ตอนนี้รถของหลวงปู่มาถึงแล้วนะครับด้านหน้านะครับตอนนี้หลวงปู่รถหลวงปู่จอด
น่าจะรถ หลวงปู่มาแล้วนะคะ มาถึงเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นบุญของชาวตำบลภูดิน และก็ตำบลใกล้เคียงจริง ๆ ที่ได้ ชมนะคะ ได้ชมท่านในวันนี้ที่ได้ท่านได้มาเมตตาพวกเราในวันนี้นะคะ
ท่านอยากไปก็ไม่มีได้ไปแต่วันนี้ท่านมาแล้วถ้าไม่มาท่านถือว่าเสียโอกาสเลยนะ
ใช่
ไตก็ขออนุญาตกราบเรียนเชิญทุกท่านนะครับได้เตรียมตัวพนมมือ ตั้งจิตอธิษฐาน
ตายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ทังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สาธุวิปติปฏิปหายสัพพ
บ่ได้ย่องนะบ่ได้ย่องใหญ่จริงๆสวยงามมากจริงๆ เป็นความสามารถของท่านนายกและท่านปลัดและก็หมู่คณะด้วยรวม
สกาเล นะ ตังพุทธังปูชยามา สังฆังอภิปูชยามา
ที่อยู่ในสภาพเก่า ชำรุดทรุดโทรม งบประมาณในการก่อสร้าง เทศบาลจำนวน 1,754,000 บาท 550 บาท โดยบริษัท
กับผมนายณัฐวัฒน์ พิมพนิช สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์ ขององค์กร จากเดิมที่เป็นองค์การบริหารส่วนตำบล ทางการณบัดนี้ครับ
นะครับ1 2 3ครับ ออกมือนะครับทุกท่านครับ นี่ครับ นี่ครับเทคโนโลยีด้านบนครับเห็นไหมครับเปลวสวยงามมากเลยครับ ไม่ได้บอกครับปู่นั่งรถมาเรือเลข15นะครับไม่ได้บอกนะเพิ่งกระซิบบอกผม ไอ้ผมบอกให้ฟังบางสั่นเนาะ ข้าวสารที่ ช่วงนี้นะครับ หลวงเทศบาลตำบลภูดิน นะครับเพื่อเป็นสิริ นะครับ
ผู้หลักผู้ใหญ่ เขารู้ๆกันอยู่นะ แล้วก็ ท่านนายก เทศบาลตำบลภูดิน นาที่นั่น ไปอยู่โคกศรีก็สร้างอาคารใหญ่ก็มีความสัมพันธ์กับเทศบาลตำบลโคกศรีก็ไปมาหาสู่กัน มีอะไรปรึกษาหารือกันด้านเอกสารด้านการก่อสร้างต่างๆอยู่ซึ่งเป็นธรรมะของพระพุทธเจ้า หัวใจสติสี่อย่างก็คืออุอากาสะ
นะคะป้ายบ้านเลข้ที่อาคารสำนักงานเทศบาลตำบลภูดินของเรานะคะ
นะครับโอ
มีสำหรับทุกท่านเลยเรียนเชิญด้านในเลยนะคะ
ต้น ก็คือ